ทีนี้ไปแลกกันในพื้นที่จังหวัดพัทลุงกันมั่งค่ะสถานกงสุลแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเพื่อที่จะแนะนำตัวในโอกาสรับตำแหน่งใหม่และปรึกษาหารือด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการค้าและก็การลงทุนค่ะ ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงชั้นซ่องศาลากลางจังหวัดพัทลุงนายชูวรรณกานาปริงกานูค่ะกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียพร้อมด้วยนางซี่อังกุลชูลิทธิยานีกงสุลฝ่ายข่าวสารสังคมและวัฒนธรรมได้เข้าเยี่ยมคารวะนางนิสากรวิสิตซอระอัตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมคณะเพื่อจะแนะนำตัวในโอกาสรับตำแหน่งใหม่และก็ปรึกษาหารือด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรค่ะไม่ว่าอีเป็นผลไม้ยางพาราแล้วก็ข้าวซึ่งข้าวสังยอดของพัทลุงเนี่ยค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในข้าวที่ส่งออกไปหลายประเทศแต่ทางประเทศอินโดนีเซียเนี่ยยังไม่มีการนำข้าวจากพัทลุงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนในอินโดก็จะนิยมข้าวพันธุ์หอมมะลิมากกว่าแต่ว่าทางพัทลุงก็กำลังพัฒนาแล้วก็เสนอเพื่อเป็นการส่งออกต่อไป
ครับทางนี้การพูดคุยถึงการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของจังหวัดพัทลุงนะครับและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดพัทลุงซึ่งล้วนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในหลายๆที่นะครับมีเสน่ห์นะครับที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจแบบเป็นธรรมชาติพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานั่นเองนะครับนะอันนี้แบบในส่วนของ ชาวอินโดนีเซียนะกับ
อืม